สวัสดีค่ะเพื่อนๆรายงานตัวจากฝั่งสกอตแลนด์อีกแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะเพื่อนๆค่ะ เที่ยงตรงเลยนะคะ มีโอกาสได้มาทำตามสัญญานะคะ ประสบการณ์การสอบ เอ ทู นั่นเองเพื่อนๆค่ะ ลุงนะสอบ เอ ทู สอบอยู่กลาสโกนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนั้นลุงย้ายมาสกอตแลนด์แล้วนะคะ ก็เลยได้ book สอบอยู่กลาสโก ต้องต้องบอกก่อนว่าถ้าไผมั่นใจนี่ก็บ่ต้องสอบ เอ ทู ก็ได้ไปสอบ บี วัน เลย เพราะว่าผล บี วัน นี่บ่มีหมดอายุสามารถเวลาเขาต่อวีซ่ารอบสามเขาก็ยื่น บี วัน อันเก่านี่ไปได้นะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่า เอ ทู นี่มีสองปีนะคะ อายุการใช้งานสองปี B เอ วัน ก็สองปีนะคะเพื่อนๆค่ะ อืม แต่ถ้าไผบ่มั่นใจก็ตาม step เอ วัน เอ ทู บี วัน ไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เออ แต่ว่าถ้าไผมั่นใจก็คือมันบ่ได้เสียเงินหลายรอบประสันเถาะอืม ของลุงนี่ฮอดมื้อสอบนะคะฮอดมื้อสอบเฮาไปเฮาต้องไปก่อนเวลาสิบห้านาทีนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปก่อนเวลาเหมือนเดิมนะคะ สามีรอข้างนอกเฮาเข้าไปข้างในเสร็จแล้วก็สิ อ่า มีอ่าให้เฮาเซ็นนะคะ อืมมีกระดาษให้เฮาเซ็นว่าเฮามีเวลานัดเท่านั้นเท่านี้นะคะ เป็นเฮาจังซี่นะให้เฮาเซ็นเสร็จแล้วก็สิเออถ้าเฮาไปสอบ เอ วัน เฮาก็ติ๊ก เอ วัน สอบ เอ ทู เฮาก็ติ๊ก เอ ทู จังซี่นะคะเพื่อนๆค่ะอืมเสร็จแล้วก็ไปนั่งท่า พอฮอดคิวเฮาเขาก็สิพาเฮาไปเหมือนเดิมตรวจร่างกายนะคะ มีหยังเสื่องบ่มีชีตมีโน้ตมีหยังลักเขียนหยังไว้บ่จังซี่กระโปรงกระเป๋าในส่งผ้านะคะเพื่อนๆค่ะ อืมเสร็จแล้วก็ ให้เฮาเอาเสื้อเฮามีเสื้อแขนยาว มีกระเป๋า มีโทรศัพท์ มีอุปกรณ์อิหยังให้เฮาใส่ไว้ในล็อกเกอร์ ให้เฮากุญแจมาดอกหนึ่ง นะคะเหมือนเดิมเสร็จแล้ว ที่สิเฮาสามารถเอาเขาเข้าห้องสอบได้ก็คือเฮา book สอบด้วยอีหยังเฮาก็ต้องเอาไปนะคะ book สอบด้วยพาสปอร์ตเฮาก็เอาพาสปอร์ตไปนะคะเพื่อนๆคะสมัยตะกี้มันเป็น resident card นะคะ หรือบ้านเฮาก็เอิ้นว่าบัตรประชาชนนะคะอือแต่เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้พก resident card แล้วนะคะ เขายกเลิกไปแล้วเขาเฮ็ดเป็นระบบ e-visa หรือแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะใส่สแกนหน้า ผ่านคอมเอานะคะเพื่อนๆค่ะอืมมันก็เลยสิง่ายกว่ากันนะคะ ต้องไปเบิ่งว่าเดี๋ยวนี้ซุมื้อนี่เขาสอบ บางคนเขา book แบบอ่าบ่ได้ใช้พาสปอร์ต book เขา book กัน แล้วเขาเอาหยังไปนะคะเพื่อนๆค่ะ อืม แต่ว่าสามารถ book สอบด้วยพาสปอร์ตไทยได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนลุง book สอบลุง book สอบด้วยพาสปอร์ตนะคะ อืม เสร็จแล้วเขาก็ถือพาสปอร์ตเข้าไปนี่แหละเขาพาเขาเข้าไปปุ๊บเหมือนเดิมไปพ้อคุณครูนะคะ ไปพ้อคุณครูเขาก็เช็คชื่อเฮานะคะ อืมชื่อนั่นชื่อนี่อายุเท่านั้นเท่านี้อืมวันเดือนปีเกิด สัญชาติถามว่า เธอพักอยู่ไสอืม เธอพักอยู่ไสก็แล้วนะคะเพื่อนๆคะไปนั่งถ่า บ่ได้มีแต่เฮาเด้เพื่อนๆค่ะบ่ได้มีแต่เฮามันก็สิมีคนมาสอบนั่นแหละอืมเขาคิวเสร็จแล้วก็นั่งถ่านั่งถ่านั่งถ่าฮอดคิวเฮาเขาก็สิพาเฮาไป ห้องลุงก็เป็นห้องน้อยๆห้องสี่เหลี่ยม ห้องสี่เหลี่ยมนะคะน้อยๆนึงมีแต่เฮาผู้เดียวนะคะเพื่อนๆค่ะบ่มีไผมีแต่เฮาผู้เดียวก็สิมีคอมให้เฮาคอมจอคอมนึงแล้วก็ให้เฮาใส่หูฟังเฮาก็เว้ากับคุณครูผ่านหูฟังนะคะ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ คือเพื่อนลุงนะคะ เออเพิ่นเพิ่งมา เพิ่งมาสกอตแลนด์ได้อ่ะ ได้มือสองมือนี่นะคะ ตอนนั้นนะเพิ่นสิไปสอบ เอ วัน ตอนขอวีซ่านะสิไปสอบ เอ วัน เพิ่นไปสอบ R เพิ่นอยากไปสอบอยู่ไทยเพิ่นมาวีซ่าท่องเที่ยวลุงก็เลยแนะนำให้ไปสอบอยู่นี่นะคะลุงว่าสอบอยู่นี่มันง่ายกว่าอยู่ไทยเพิ่นก็เลยไปสอบ นะคะ สอบอยู่นี่เพิ่นได้สอบแบบหูฟังนะคะ เพื่อนๆคะลุงก็เลยคิดว่าซุมื้อนี้การสอบ การสอบบ่ว่าสิเป็น เอ วัน เอ ทู เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นระบบแบบว่าใส่หูฟังผ่านคอมกันหมดแล้ว สมัยตะกี้นี่มันจะเป็นสอบแบบโตต่อโตเนาะโตต่อโตแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับบางหม่องบางสถาบันนะคะ อาจสิได้มีโตต่อโตยังอยู่นะคะเพื่อนๆคะแต่ลุงคิดว่าส่วนมากอาจจะเป็นหูฟังกันหมดแล้วเป็นระบบนี้ ลุงเข้าไปในห้อง ลุงเข้าไปในอ่ะในห้องนะคะก็สิมีคอมแล้วก็หูฟังในเฮาเฮาใส่หูฟังก็สอบกับคุณครูผ่านหูฟังก็มีรูปคุณครูอยู่ในหน้าจอคอมนั่นแหละลุงได้คุณครูแม่ยิงนะคะเพื่อนๆค่ะ คุณครูก็ถามลุงว่า คุณครูก็ถาม part แรกเหมือนเดิมเช็คประวัติเช็คชื่ออายุสัญชาติเหมือนเดิมนะคะ part แรกง่ายๆง่ายๆนะคะ part สอง part สองเขาก็สิมีบทความ มีบทความสั้นๆประมาณสี่บรรทัดห้าบรรทัดนะคะ เขาสิถามว่าเธอสิอ่านเอง หรือว่าเธอสิให้คุณครูอ่านให้อืมลุงก็เลือกให้คุณครูอ่านให้นะคะ บทความมันก็สิขึ้นหน้าจอนั่นแหละคุณครูก็อ่านให้ของลุงก็สิเป็นเรื่องประมาณว่า ผู้ชายคนหนึ่งนี่ เขามีวันหยุด holiday เจ็ดมื้อเออเขาเดินทาง เขาเดินทางขึ้นรถเมล์แล้วก็ขึ้นรถไฟ อืม ไปประเทศ อิตาลีนะคะ เออ เสร็จแล้วเขาก็ไป พักอยู่หันแล้วเขามื้อนึงเขาก็ไปอาร้านอาหาร ร้านอาหารอิตาเลียน อืม เสร็จแล้วเขาก็ไป ไปกิน กินสเต็ก โอ้กินสปาเกตตีป่ะพี่ <laughs> ไปกินสปาเกตตี้ อืม เสร็จแล้วเขาออกจากร้านอาหารเขาก็ย่างไปนำทางริมฟุตบาท อืม เขาไปเขาร้านร้านนึงไปซื้อของขวัญ อืม เสร็จแล้วก็กลับห้องพักโรงแรม อืม เขากลับบ้านเจนี่เมดพอเมดอ่าเมด holiday เขาแล้วเขากลับบ้านเขาก็นั่งรถไฟแล้วก็นั่งรถเมล์กลับบ้านนะคะ เอาของขวัญไปฝากพ่อกับแม่ คุณครูก็ถามสามข้อ นะคะ ข้อแรกนะคะ ถามว่าผู้ชายคนนี้เขาเดินทางไปไสลุงก็ตอบว่าเขาไปอิตาลี เออ เขาไปอิตาลีคุณครู แล้วเขาก็ไปอ่าไปร้านอาหารนะคะ อืมเขาก็ไปซื้อของขวัญให้พ่อกับแม่เขาลุงก็ว่าอย่างนี้ คุณครูก็ถามอีกว่าเขาเดินทางจังใดลุงก็บอกว่าเขาขึ้นรถเมล์เสร็จแล้วเขาก็ไปขึ้นรถไฟ อืมเขาขึ้นรถเมล์แล้วเขาก็ไปขึ้นรถไฟต่อ คุณครูก็ถามข้อสุดท้ายถามว่าเขาซื้ออะไรเป็นของขวัญให้พ่อกับแม่เขา อืม เขาซื้ออีหยังเขาก็ตอบไปว่าเขาซื้ออีหยังให้นะคะ แค่นั้นเองผมไม่อย่างแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆค่ะเออเสร็จแล้ว part สาม Part สาม เขาก็สิมีรูปภาพในจอนี่ขึ้นมาให้เฮารูปหนึ่งนะคะอืมเสร็จแล้วคุณครูก็ถามเขาว่า เธอเห็นอีหยังในภาพอธิบายให้ฉันฟัง อืมของลุงเนี่ยสิเป็นภาพอ่าชายทะเลแล้วมีคนนอนอาบแดด เสร็จแล้วก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นลูกบอลอยู่ อืมอยู่ชายหาดนะคะลุงก็บอกว่าลุงเห็นภาพชายทะเลคนมีคนกำลังอาบแดดอยู่ อืม เสร็จแล้วก็เห็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งเขากำลังเล่นบอลอยู่ส่ำนั้นจบ จบนะคะบ่มีหยังหลายนะคะเพื่อนๆค่ะคุณครูก็ก่อนสิกลับนี่คุณครูก็บอกว่าให้เธอถามฉันหนึ่งคำถาม อืมลุงก็เลยถามว่า คุณครูนี่ชอบกินอาหารไทยบ่คุณครูก็บอกว่าฉันชอบกิน ฉันมักกินผัดไทย คุณครูว่าจั่งซี้เออส่ำนี้จบบ่มีหยังอืมกลับไป กลับไปบ้าน อืม กลับไปบ้านรอผลประมาณสามมื้อนะคะ ผลก็ออก อืม ผลก็ออกว่าเราสอบผ่านหรือบ่ผ่านนะคะเพื่อนๆค่ะบ่ยากบ่ได้บ่ได้แบบเป็นคือจั่งที่เราคิดเพื่อนๆค่ะเออบ่ได้เป็นคือที่เราเครียดว่าอู้มันต้องยากแน่เลย ต้องเป็นกังวลแน่เลยบ่ยากนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็บ่อยากให้เพื่อนๆเป็นกังวลแฮงเพราะว่าหนึ่งถ้าเราสอบไม่ผ่านนะ อืม ถ้าเราสอบบ่ผ่านเราสามารถที่ book สอบรอบสองได้ อืมเราเราไปสอบอีกรอบสองได้นะคะ สอบจนกว่าเราสิผ่าน ให้เราสอบไว้แต่เนิ่นๆนะคะ อายุใช้งานมันมีสองปีอยู่แล้ว อืมเราสอบไว้แต่เนิ่นๆถ้าเราสอบบ่ผ่านเราก็ไปใหม่ อืมเราสิมีเวลาไงเราสิมีเวลาไปสอบเรื่อยๆจนกว่าเราสิผ่านเพื่อนๆค่ะ แต่ถ้าเราไปสอบรอบแรกบ่ผ่านแล้วไปสอบรอบสองเราสิรู้เราสิรู้ว่าเออ รอบสองมันก็สิมาคล้ายๆรอบแรกเนี่ยมันสิมาเหมือนกันแบบนี้แหละเลาะๆนี่แบบเดียวกันนะคะบ่ต้องเครียดนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้นะคะ ประสบการณ์การสอบ เอ ทู ของลุงนะคะ เพื่อนๆคนใดที่เป็นกังวลให้มาเบิ่งคลิปนี้นะคะสิได้บ่ต้องเครียดลด ลดความเป็นกังวลคลิปหน้านะคะ จะเป็นการสอบ บี วัน นะคะ ประสบการณ์ของลุงนะคะ บี วัน เพื่อนๆค่ะ บี วัน นี้ยื่นขอวีซ่าอ่าถาวรนะคะ ยื่นขอวีซ่าถาวรนะคะ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ลุงนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าไปละคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ